Super Chart อันดับที่ เก้า
คิดถึงรู้ไหม
คิดฮอดรู้หม้าย
คนดี
คิวสราวุฒิ featuring เจี๊ยบ นิสา
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
คิดฮอดรู้หม้ายซิงเกิลเปิดตัวของศิลปินหนุ่มหน้าใหม่ของวงการอย่างคิวสราวุฒิที่ featuring กับนักแต่งเพลงเสียงดีเจี๊ยบ
ได้เจอ คนงามสาวเมืองน้องคาย ให้เหนื่อยน้องรู้ไหม ยามเห็น
นิสา บอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาเพราะทั้งเสียงร้องเนื้อหาเพลง รวมไปถึง เอ็ม วี ลงตัวมากๆทำให้ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆตามชาร์ตเพลงทั่วประเทศไปแล้ว โดยเฉพาะที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่ เก้า เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมคิวสราวุฒินะครับจากค่ายร้อยหลายมิวสิกนะครับเจ้าของงานเพลงคิดฮอดรู้หม้ายนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เพลงคิดฮอดรู้หม้ายเพลงนี้ได้ติด ชาร์ตสิบอันดับนะครับอของคลื่นวิทยุเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ในอังกฤษร้อยหลายมิวสิกนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมนะครับได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้ขึ้นมานะครับขอบคุณพี่เจี๊ยบนิสานะครับที่ได้ร่วมแต่งร่วมร้องเพลงนี้ร่วมกันนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อน เนเงินครูเบียร์นะครับที่ ได้เป็นมาร่วมเป็นพระเอกนางเอก เอ็ม วี ในเพลงนี้นะครับทำให้เพลงนี้ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับและก็ขอบคุณ อาจารย์เอ็มนานนท์นะครับที่ได้ เรียบเรียงดนตรีดนตรีนะครับใต้อีสาน ผสมกันได้อย่างลงตัวนะครับขอบคุณอาจารย์เอ็มนานนท์มากๆนะครับสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณแฟนเพลงนะครับที่ให้การตอบรับเพลงคิดฮอดรู้หม้ายเพลงนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอฝาก ผลงานเพลงต่อๆไปนะครับของ ผมแล้วก็ของพี่ๆค่ายร้อยล้านมิวสิกทุกๆคนด้วยนะครับฝากติดตามค่ายร้อยล้านมิวสิกด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่บ่าวมาเรียนอยู่ราม ได้เจอคนงามสาวเมืองน้องคาย ให้เหนื่อยน้องโรไม้ยามเห็นหน้า
น้องกะอุ่นใจคือกันได้มีอ้ายนั้นปรึกษาทุกเวลาฮู้บ่ว่าอ้ายคือที่หนึ่งในใจ พอจะได้จับมือย่างไปนำกัน หัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
พี่เบายังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาที่พี่บ่าวลบบ้านแม้ตัวห่างกันยังคิดถึงเสมอ
น้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้ออ้ายสิคิดฮอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนดี
คิดฮอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออ้ายเท่านั้น
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องโรมา
พอจะได้จับมือย่างไปนำกัน หัวใจน้องมันสั่นอยู่ทุกเวลา
พี่เบายังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอ เมื่อถึงเวลาที่พี่บ่าวลบบ้านแม้ตัวห่างกันยังคิดถึงเสมอ
น้องคิดฮอดอ้ายหลายเด้ออ้ายสิคิดฮอดกันบ่
คิดถึงรู้ไหมคนด
คิดฮีอดอีหลีฮู้บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออ้ายเท่านั้น
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องโรมา
โอ้
ว่าอ้อว่าอ้อคิดถึงโรไม้คิดถึงสุดหัวใจ คิดถึงเพียงน้องคนเดียวโรมา
คิดฮอดอ้ายเด้อได้ยินน้องบ่เมื่อใดสิพอได้พบหน้ากัน คิดฮอดอ้ายนั้น มันยังอยู่ในหัว ใจ วันไหนเรามาพบกัน ขอกอดให้หายคิด
ขอกอดให้หายคิดถึง
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย